ในที่สุดผมก็หาได้แล้วครับ อะไหล่เทียบเท่า มันไม่เหมือนของ original นะ แต่ขนาดทุกอย่างเท่ากัน แต่ว่าอันนี้ที่แตกเนี่ย ก็ผมใช้ ท่อยางเทียบซึ่งมันไม่พอดีเป๊ะ มันใส่สวมสองข้างไม่ได้ มันเลยทำให้ compression ใช้งานไม่ได้ อันนี้ก็ search เจอเรื่อยจนเจอ อันนี้เจออะไรที่มัน เรียกว่าเทียบเท่าเลยครับ เทียบเท่า ของจีน เดี๋ยวมาใช้ดู อันนี้คือใส่ประกบได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ ยินดีด้วยกับคนที่ใช้ RockShox Charger 3 Charger 12 จะเป็นท่อยางแบบนี้ แต่ Charger 3 เขาเลิกใช้แล้ว เขาใช้เป็นกระบอกเหล็กแล้วก็มีลูกสูบอยู่ข้างในแทน อันนั้นจะ ผมว่า ทนกว่าแล้วก็ ซ่อมมันก็ง่ายกว่าให้เปลี่ยน O-ring อันนี้ ต้องซื้อตัวเนี้ย มาเลยซึ่ง search หาบางที ตัวแทนก็ไม่มีเว็บต่างประเทศก็ไม่มีนะครับพอจะได้ก็เป็นของเทียบเดี๋ยวลองดูว่าใช้งานเป็นไง อันนี้นี่จุดที่มันแตก อันนี้ผมซื้อโช้คตัวนี้มือสองมา ก็คือคนขายในวงการเขา ถ้าจริงใจก็บอกว่าอะไรเสีย เราก็รู้อ๋อราคานี้รวมค่าซ่อมอะไรก็ประมาณ คำนวณดูว่ามันคุ้มไหม ผมก็ซื้อมาซ่อมเองเป็นก็ ซื้อมาซ่อมใช้เป็น Pike คราวก่อนทำ BP ซ่อมแบบ DIY ไปแล้วนี่คือ จะซ่อมตามมาตรฐาน ได้หลายเที่ยมแล้วเดี๋ยวก็เลยจัดการจะซ่อมใหม่ รถจอดจน ยางแบนเดี๋ยวต้อง ติดเทปอะไรใหม่หมดเปลี่ยนจุ๊บหน่อยจุ๊บนี้มันไม่ค่อยดี มันก็เลยทำให้ ลมมันรั่วเดี๋ยวติดเทปใหม่หมดเลย เดี๋ยว ถอดผมจะถอดแบบขี้เกียจก็คือไม่ถอดโช้คจากรถ ดึงแค่ไส้มาเพราะว่าคราวก่อนเราเช็คใหญ่ไปแล้ว เราสามารถถอดเฉพาะไส้ ดึงออกมาทำเฉพาะไส้ได้ครับ เบื้องต้นถอดพวกฝาปิดต่างๆก่อนเลยบนล่าง ถอดล่างก่อน ตัวนี้ชอบหล่นหายครับ เอาแค่หลวมก่อนเดี๋ยวถอดด้านบน ไม่ถอดนานลืม บล็อกตัวเล็ก บล็อกเบอร์30อันนี้ต้องใช้บล็อกเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเหลี่ยม เพราะมันเสีย ขันก็ไม่ได้แน่นครับพวกงานจักรยานเนี่ยก็แค่ ขันสุดตึงแล้วไปนิดเดียวพอ สังเกตดูฝั่งลมฝั่งซ้ายของรถผมไม่ยุ่งเลย เพราะว่าเราเพิ่งรื้อใหญ่ครั้งก่อนนี้จะเปลี่ยนไส้ใน service ไส้ในแค่นั้นเอง โอเครวมแล้วถอดน็อตตัวล่าง อันนี้ต้องค้อนยางนะ <laughs> ผมไม่มี ก็ใช้ยางในพลาสติกรอง เพื่อให้มันหลุดจากเป้า นะน้ำมันเริ่มหยดแล้วแต่ว่าสำเร็จ โอเค ดึงออกได้เลย โอ้ยังอยู่ดี เราต้องแกะ ของเก่าออกก่อน ถอดก่อน ไม่ยากครับเราเปิดมาแล้ว นี่น้ำมันยังอยู่ยังใสกิ๊กเลยเพราะรถขี่น้อย ซ่อมมาเกือบปีขี่นิดเดียว ขอเก็บไว้ก่อน ทีนี้ ชุดนี้ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวถอดอันนี้ก่อนละกัน ซ่อมดีวายมากเลย คือตอนนั้น ไม่มีอะไร ตอนนี้มีอะไรเทียบแล้วก็โอเค แต่สังเกตได้เลยครับจาก RockShox Charger 3 เขาไม่ใช้ระบบนี้ละ ถามว่าระบบนี้มันดีไงมันก็ดีครับ ไวดี แต่มันมีอายุเพราะมันมียาง เป็นตัวเก็บน้ำมันแล้วเรายุบเนี่ยยางนี่จะมีหน้าที่ บวมแล้วมีแรงกดเข้าไปทำให้โช้คทำงานได้เร็ว เนียนนุ่ม แต่สุดท้ายก็ เปลี่ยนไปใช้ตามมาตรฐานครับคือเอาทน เป็นกระบอกอลูแล้วมีลูกเป็นพิสตันข้างในแล้วเป็นลมอัดดีกว่า เหมือนฟ็อกยุคแรกก็เป็นแบบนี้ ยุคหลังก็เปลี่ยนหมดแล้วเหมือนกันครับแสดงว่า มันดีในเรื่องประสิทธิภาพแต่ว่าความทนทานเนี่ยถ้าเกิดคนขี่เยอะๆ แป๊บเดียวผมว่ายาง ยิ่งพวกสายปรับ compress เยอะๆ หรือ กระโดดแบบ big bumper บ่อยๆยันบ่อยๆเนี่ย น่าจะฉีกขาดเร็ว เราต้องถอดตัวนี้ออกจากกัน นี่แหละครับ ต้องมี ปากทราย2อัน แต่นี่คือพอถอดบ่อยๆก็ของเราเองก็ไม่เป็นไรเราใช้เองเป็นรอยไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นร้านเนี่ยไม่ได้นะงานแบบนี้ คือเขาแล้วเครื่องมือไม่พร้อมก็ต้องซื้อเรื่อยๆจนตอนนี้สะสมมาเรื่อยๆแล้ว จนทำได้ เยอะแล้วทำได้เกือบทุกอย่างแล้ว แต่ว่างานโช้คหลังเดี๋ยวต้องซื้อเครื่องมือเพิ่มแต่ส่วนใหญ่ผมก็นี่นะครับทำ DIY ก็จะ เน้น จะสวิตอันไหนก็ซื้ออันนั้นเป็นชิ้นๆไป ถ้ายังไม่ทำก็ยังไม่ซื้อ แกะยางออกได้เลยทิ้งจอดแค่นี้ใส่ยางใหม่ เอายางนี้ออกเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ ตัดเลย นี่เลยคัตเตอร์ตัด ดึงออกมาเลย ทำได้ก่อนถอดออกมา คราวนี้ เอาแบบรวบรัดเพราะว่าเปลี่ยนเฉพาะยางตรงนี้เอง นี่นะผมใช้วิธีผ้ารอง แล้วก็ ใส่บล็อกก็แบบ บิดสุดแรง คือมันก็ติดอยู่นิดเดียวเองมันไม่ได้แน่นมากครับนี่มันแค่ขันธรรมดา นี่มันเป็นอย่างนี้เลย นี่คือ สิ่งที่เราต้องทำก็คือใส่ อะไรของมัน ผมเทียบไปดูมันตรงรุ่นก็คือเท่ากันความหนาก็ใกล้เคียง ส่วนไอตัวที่ผมเทียบนะ ต้องมันนั่งเหลา ความหนามันจะหนากว่า มันก็เลยไม่สามารถอัดให้มันเก็บน้ำมันได้ดีครับอันนี้ก็คือ สามารถอัดให้มันเก็บน้ำมัน ในชุดหลอดนี้เลย เดี๋ยวใส่น้ำมันเก็บน้ำมันปุ๊บทำให้ ระวังรถหงายท้องได้ระบบคอมเพรสก็จะใช้งานได้ ก็ประกอบกับ มันเหมือนเป็น นี่ให้ดูตรงนี้ก่อน มันเป็นปุ่มนี่เห็นไหมครับ เป็นนูนออกมาเป็นเส้นนูนสองข้างเลย เพื่อ ให้เราใส่เลยเข้าไป ใส่กันเนี่ยประมาณนี้ มันก็จะมีปุ่มล็อกอยู่ทีนี้พอขันเข้าไปหนีบเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนจุดหนีบพอหนีบมันก็จะแน่น น้ำมันก็จะไม่ออก แต่ผมใส่ไม่ได้ center ก่อน โอเคนี่ครับ มันจะมีจุดที่ไม่มีเกลียว ให้ดูที นี่ ก็คือใส่จนเลย เส้นแล้วก็ ถึงเกลียว สองข้าง ให้ใกล้เคียงกัน นี่ครับ ใส่เข้าไปได้เลย มันจะบีบหัวอยู่แล้ว นี่ระวังนิดนึงครับเดี๋ยวลองปีน พยายามหาเกลียวให้พอดี หมุนเหมือนขันออกก่อนเพื่อให้เกลียวมันลงล็อก แล้วค่อยหมุนขันเข้าครับคือหมุนขันออก พอรู้สึกว่ามันลงล็อกค่อยหมุนขันเข้าย้อนเข้าไปใหม่ นี่ง่ายเลย Work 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 พอดีเป๊ะ เยี่ยม นี่ใส่อีกข้างได้เลย ความสะอาดนะครับ แล้วก็ใส่ ประกบเข้าไปขันให้แน่น แล้วก็เดี๋ยวเราใส่น้ำมันถังบนได้ ออกแบบให้สวิตช์ง่ายตัวนี้ เหมือนเดิมครับหมุนย้อน ให้มันหาเกลียวก่อน เนี่ยพอหมุนปุ๊บมันจะรู้สึกว่ากรุ๊บเข้าเกลียว ก็หมุนเข้าเลย แน่นอน คือไม่ต้องกวดก็ชนสุดเกลียวก็คือสุดครับ จักรยานมันไม่มีอะไร มันต้องแน่นขนาดนั้น สุดเกลียวคือจบ เพราะเมื่อกี้ตอนถอดนะครับ ผมก็แบบสุดเกลียวข้างก่อน ตอนถอดถอดไม่ออกเลย โอเคจบ โอเคครับ เราก็ได้ห้อง นี่ก็เป็นไส้ แล้วก็ บ้านๆเลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ล็อกเล็กน้อย โอเค นี่ก็เติมมันให้เต็มนี่เลยครับ ง่ายๆ ไม่ต้องตวงเลยทั้งสิ้น เพราะว่าการทำงานของมันเนี่ย ตัวนี้ครับ โช้คพอยุบปุ๊บ ตัวนี้จะโป่งมา ก็เลยเติมไม่เต็มระบบแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย ใส่ตัวนี้เข้าไป อย่าเพิ่งกดโช้คลงนะ เดี๋ยวปลิ้นลงมาอีก เข้าไป แล้วก็จริงตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้ มาเลย ลืมถอดแต่ตัวนี่ห่วง ตัวนอก แล้วชักขึ้นทั้งไส้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับ นานๆลืม โอเค ใส่กิ๊บจบ นี่ผมให้ดูการทำงานนะครับ ดูตรงนี้ โช้คยุบ เห็นไหมมันจะบวมขึ้น นี่มันจะมี pressure ให้ดันกลับออกมา มันทำให้น้ำมันไม่เป็นฟอง เพราะตัวเนี้ย เป็นตัวกดน้ำมัน โอเค เรียบร้อย เช็ดหน่อย เดี๋ยวประกอบกับ นี่เช็คก่อนว่าหลุดไหม ชอบหล่นหาย วันนี้ก็เรียบร้อยครับ แต่เดี๋ยวยางแบน หน้าหลังเดี๋ยวก็ จัดการเรื่องยางถอดมาล้างติดเทปหน่อย วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว ขอปรับปรุงเรื่องยางก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ